ประเทศไทยจัดเป็นประชากรที่มีประชากรเป็นมากเป็นอันดับ สิบเก้า ของโลก จีน อินเดีย สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย บราซิล รัสเซีย ปากีสถาน บังคลาเทศ ไนจีเรีย ญี่ปุ่น เม็กซิโก เยอรมนี ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อียิปต์ เอธิโอเปีย และอิหร่าน โดยมีประชากรเป็นหนึ่งเป็นร้อยละหนึ่งของประชากรโลก และมีการเพิ่มของประชากรในแต่ละในปริมาณหนึ่งในหนึ่งร้อยของของเพิ่มประชากรโลก ซึ่งการเพิ่มประชากรโลกของไทยดังกล่าวนี้เป็นการเพิ่มในอัตราที่คงที่และมีแนวโน้มที่จะลดลงโดยพบว่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ประเทศไทยมีอัตราการเพิ่มประชากรร้อยละ ศูนย์จุดหก และมีข้อมูลปริมาณการในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ยังพบว่าอัตราการเพิ่มประชากรอยู่ในร้อยละ ศูนย์จุดหก ต่อปี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มประชากรในวัยเจริญพันธุ์ลดลงเรื่อยๆ และการคาดการณ์ของคณะกรรมการฉายภาพประชากรของสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สิบเอ็ด ปีข้างหน้าอัตราการเพิ่มของประชากรใกล้เคียงกับศูนย์ คืออัตราการเกิดในแต่ละปีมีจำนวนที่ใกล้เคียงกับอัตราการตายในแต่ละปี